ในส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำแขนกลนะครับ เชื่อมต่อกับส่วนของ รางนะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนการทำงานของฟังก์ชัน Blockly นะครับ โดยในส่วนรางเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์หลักๆนะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ครับ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวจับวัตถุนั่นเอง โดยหัวของเอาไว้เสียบนะครับ ก็จะเป็นหัวสีเขียว จี พี สี่ นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือการต่อสายควบคุมรางเข้ากับตัวแขนกลนะครับ โดยสายก็จะเป็นหัวสีเหลืองกับหัวสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบเลยครับ ว่าวิธีการประกอบเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ โดยวิธีการประกอบนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัว เซ็นเซอร์เนี่ยเราต้องทำการยึดเข้ากับรางนะครับ โดยรางเนี่ยก็จะมีตัวน็อตนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ ก็ทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเอง โดยน็อตตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ยึดนะครับ หรือว่าการปรับเซ็นเซอร์นั่นเอง โดยก็จะมีทั้งหมดสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอติดตั้งตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไว้ในส่วนของด้านหลังนั่นเอง โดยจะมีตัว น็อตนะครับ ให้เราไขล็อกนะครับ ให้เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการที่จะวางเซ็นเซอร์เนี่ยไว้ในส่วนไหนนะครับ เมื่อเราทำการไขเซ็นเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ให้เรานำ ตัวประแจ L หรือว่าตัวหกเหลี่ยมนะครับ ไขล็อกแน่นเพื่อไม่ให้เซ็นเซอร์ขยับนะครับ และในส่วนต่อมานะครับ ก็คือตัวที่เอาไว้ต่อกับเซ็นเซอร์นะครับ โดยวิธีการต่อนะครับ ให้เราทำการเอาหัวสีเขียวเนี่ยเสียบไปที่ด้านหลังของแขนกลนะครับ เมื่อเสียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำหัวของสายสีขาวนะครับทำการเสียบเข้ากับตัวสายพานครับ โดยตัวสายพานเนี่ยก็จะมีช่องที่เอาไว้เสียบควบคุมอยู่นะครับ ให้เราทำการเสียบได้เลยครับ แล้วในส่วนต่อมานะครับ ก็คือส่วนของสายสีเหลืองนะครับ โดยสายสีเหลืองเนี่ยให้เราเสียบเข้ากับด้านหลังของแขนกลครับ ให้เราเสียบได้เลยครับ ก็เท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งแขนกลเข้ากับตัวสายพานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ว่าวิธีการใช้งานแขนกลเข้ากับสายรางในฟังก์ชัน Blockly เนี่ยมีหลักการยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ หลังจากที่ได้เรียนเกี่ยวกับการขั้นตอนของการติดตั้งไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการรันโค้ดผ่านตัวของ DoBot Studio นะครับ ซึ่งเป็นหน้าฟังก์ชันของ Blockly นั่นเองครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไปที่โปรแกรมของตัว Blockly นะครับ ที่เป็นรูปของกระดาษแล้วก็มีรูปของโค้ดอยู่ข้างในนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านอ่ะอาจจะได้เป็นหน้าเปล่านะครับ ซึ่งหน้าเปล่าเนี่ยไว้สำหรับวางตัว code block นั่นเอง แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือผมได้ทำการสร้างโค้ดไว้แล้วไว้เพื่อใช้งานนะครับ แต่ก่อนที่จะมารันโค้ดนะครับ ผมจะบอกว่าโค้ดพวกนี้มาจากที่ไหนบ้างนะครับ คือทางด้านซ้ายมือนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีคำว่า logic loop math text นะครับ แล้วก็ list color variable function นะครับ แล้วก็ DoBot เอ พี ไอ ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราเห็นตรงฟังก์ชันนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ จะมีลักษณะของเจ้าตัว code block ไว้ให้เราเลือกใช้ตามความเหมาะสมของงานของเรานะครับ ซึ่งตรงเจ้าตัวของ DoBot เนี่ย เราจะใช้ตรง DoBot เอ พี ไอ เป็นหลักนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันคำสั่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตแกนที่เราต้องการวางวัตถุ แกน x แกน y แกน z นะครับ แล้วก็การทำงานของมอเตอร์ การ delay และการเปิด การคีบ และการจับต่างๆนะครับ แล้วก็มีการ Input ต่างๆของเซนเซอร์นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายโค้ดที่วันนี้ผมจะมาทำการสอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราได้ทำการสอนวันนี้นะครับ เราก็จะมี set photo elect sensor นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของการเซตเซนเซอร์ที่เป็นตัวจับวัตถุนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับ set conveyor motor นะครับ อันนี้ก็คือความเร็วนะครับ ในการตรวจสอบวัตถุนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ repeat ไว้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันนะครับ ถ้าหากมีการทำงานจริงนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ฟังก์ชันด้านในก็คือ if และ do ตรงนี้ แล้วพอ if เนี่ยตรวจสอบว่าเจ้าตัวของเซนเซอร์เนี่ยมีการตรวจจับวัตถุได้ใช่ไหมครับ ก็คือคำสั่งนี้ครับ get photo electric sensor นะครับ ซึ่ง จี พี สี่ เนี่ยมันก็คือตรงส่วนของพอร์ตที่เราได้ทำการเชื่อมต่อนั่นเองครับ ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนสถานะว่ามีวัตถุมาจ่อตรงเซนเซอร์นั่นเอง พอมาตรงส่วนต่อไปนะครับคือ set motor speed นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะคือ speed motor นะครับของตัวราง ถ้าเกิดมีวัตถุมาอยู่ตรงเซนเซอร์แล้วเนี่ย ตัวรางนะครับก็จะมี speed เป็นศูนย์นะครับ หรือว่ารางหยุดนิ่งนั่นเอง จากนั้นเนี่ยตัวแขนกลเนี่ยจะทำการหยิบวัตถุตรงนั้นนะครับ ไปตามจุดที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ตรงนี้คือ move to x นะครับ แขนกลเนี่ยจะไปจ่อตรงที่ตัววัตถุที่อยู่ติดกับเซนเซอร์นั่นเองครับ จากนั้นก็จะทำการก้มลงไปหยิบนะครับ แล้วจะมีการ delay หนึ่งวิ พอ delay หนึ่งวิเสร็จนะครับ ก็จะมีการเปิดใช้งานหัว Suction Cup นะครับ on ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ดูดวัตถุขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี delay time อีกหนึ่งวินะครับ จากนั้นเราก็จะมี move to x นะครับ เพื่อเคลื่อนย้ายวัตถุหลังจากที่เราทำการหยิบแล้วนะครับ jump to เนี่ยก็คือการยกแขนกลขึ้นมานะครับ เพื่อจะย้ายไปตามตำแหน่งที่เราได้วางไว้นั่นเองครับ ตรงนี้ผมก็วางไว้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขตามที่กำหนดไว้นะครับ ว่าจะให้วัตถุไปวางตรงไหนนะครับ move to นะครับ ก็จะเป็นการก้มลงมาวางวัตถุตรงนั้นนะครับ ซึ่งมีแกน x แกน y และแกน z นั่นเองครับ ตามที่เราได้เรียนไปทางทฤษฎี และจากนั้นก็จะมี delay time อีกหนึ่งวินะครับ แล้วก็จะมี suction cup off นะครับ เป็นการปิดหัวหรือปิดการใช้งานของหัวนั่นเอง ในขั้นตอนนี้ครับ พอมัน off เนี่ย วัตถุเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาจากหัวนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น delay time นะครับ ให้ delay อีกหนึ่งวิ จากนั้นจะมีการ jump to อีกนะครับ เพื่อไปตำแหน่งตอนที่ยังไม่มีการตรวจสอบของวัตถุนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างนอก loop ของ if และ do นะครับ จะมี set photo electric นะครับ on อันนี้ก็คือจะเป็นการเช็คไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการเช็คว่ามีวัตถุไปอย่างนี้วนซ้ำไปวนซ้ำมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วว่าอยากจะดูหลักการทำงานของมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองกด start ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกท่านเนี่ยตรวจสอบให้ดีนะครับว่าสามารถ connect ตัวเครื่องได้แล้วหรือยังนะครับ ตัวรุ่นของเราตรงไหม set home หรือยังนะครับ ถ้าเกิดทำตามทุกขั้นตอนแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มกด start ได้เลยครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้วัตถุก็คือทรงสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ได้มาตรงเซนเซอร์นะครับ ตอนนี้แขนกลก็จะทำการยกขึ้นไปนั่นเองครับ และวางอีกตรงจุดหนึ่งนั่นเอง ต่อไปก็จะมีวัตถุสีแดงมาต่อนะครับ พอถึงเซนเซอร์ก็จะทำการหยุดนั่นเองครับ และ loop แบบการทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนั่นเองครับ วัตถุต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้านั่นเองครับ พอมาถึงเซนเซอร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะทำการก้มลงไปหยิบ และจากนั้นก็ยกวัตถุไปตรงจุดกำหนดไว้นั่นเองครับ โอเคครับ หลังจากยกวัตถุเสร็จนะครับ ผมจะทำการกด stop นะครับ เพื่อหยุดการทำงานของฟังก์ชันนะครับ โอเคครับ สำหรับการควบคุมผ่านฟังก์ชัน Blockly นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ